นนท์คะ นนท์เอาแม่มาด้วยทำไมอ่ะ ทั้งเสียงเพลงทั้งควันบุหรี่ นนท์ไม่ห่วงสุขภาพแม่บ้างเหรอ
แม่อย่าทำตัวแบบนี้เลยครับ ผมเหนื่อย แม่ช่วยทำตัวเหมือนแม่คนอื่นเขาบ้างจะได้ปะ
นนท์
ครับแม่
เซอร์ไพรส์ เห็นไหมว่าแม่มีของขวัญให้หนูฟางด้วย
อ้าว แล้วแม่
อ๋อ <laughs> ก็วันนี้วันเกิดว่าที่ลูกสะใภ้แม่ แม่ก็ต้องแต่งตัวให้สวยหน่อยสิ อย่ามัวแต่คุยกันเลยรีบไปเถอะเดี๋ยวรถติดไปลูกไป
แต่
เย้
ขอให้สวยวันสวยคืนสวยไม่ส่างเลยนะเพื่อน
แล้วก็ขอให้แต่งงานสักทีนะเว้ยจะตามฉันกับไหมไม่ทันนะ
บ้า
อะไร แต่งมาแต่งเปล่า
เดี๋ยวไม่ใช่มีลูกก่อนเราอุ้ย
หรือแต่งอีกรอบดีวะ
แต่งงานแคร์
อยู่กันสองคนแล้วมั้ง
ไม่รู้ ไอเดีย
น่าสนุกจังเลยเนาะ
คุณแม่
สุขสันต์วันเกิดนะหนูฟาง ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะลูก แล้วก็แต่งงานกับนนท์ไวๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ที่นี่คลึกครื้นนี่จังเลย แม่เลยนึกถึงตอนสาวๆ อ้าว แล้วนี่ไม่สั่งอาหารกันเหรอ ดื่มแต่แอลกอฮอล์เนี่ย มันก็ไม่อยู่ท้องสิลูก สั่งอาหารกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ตะนนเป็นเจ้ามือเอง อ้าวตะนนสั่งอาหารเลยลูก แม่หิวแล้ว เออ ว่าแต่มีเค้กกันไหม มีเค้กไหม
มีค่ะ
<laughs> งั้นดีเลย งั้นเดี๋ยวให้ฟางเป่าเค้กแล้วก็แกะของขวัญก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเมาแล้วไม่รู้เรื่องกันพอดี
ค่ะ โอเคค่ะ นนท์คะ พาฟางไปห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมคะ ขอตัวก่อนนะคะแม่
จ้า
อืม คุณแม่หิวไหมคะ
นนท์คะ นนท์เอาแม่มาด้วยทำไมอ่ะ ทั้งเสียงเพลงทั้งควันบุหรี่นนท์ไม่ห่วงสุขภาพแม่บ้างเหรอ โอเคค่ะ ฟางเข้าใจแล้วฟางน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าแม่ขอตามมาเองอ่ะ ไม่เป็นไรนะนนท์ เราค่อยๆปรับกันไปก็ได้
ขอบใจนะฟางที่เข้าใจนนท์นะ
ลุกมา รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ คือ พวกเราจะไปต่อกันนะครับ
อ้าวเหรองั้นดีเลยงั้นแม่ไปด้วย
แม่ครับ มันดึกแล้วอะครับเลยเวลานอนแม่แล้วด้วยแม่ไปพักผ่อนเถอะนะครับ แล้ว แม่ก็ไม่ต้องรอด้วยผมว่าจะค้างที่บ้านไอ้กันมันเลยอะ
แต่ว่าแม่อยากไปด้วยอ่ะ
แม่คะ เอาไว้วันหลังดีกว่าค่ะแม่ วันนี้มันดึกแล้วด้วยอ่ะ
งั้นผมลากลับแล้วนะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
กลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะ ไหนเล่าให้แม่ฟังสิไปค้างบ้านกันมาสนุกไหมลูก
ก็สนุกครับ
นี่วันหลังชวนเพื่อนมานอนบ้านเราบ้างก็ได้นะแม่จะได้ทำกับข้าวเลี้ยงมาหลายๆคืนเลยก็ได้แม่ชอบ
แม่ ผมขอร้องละแม่ แม่อย่าทำตัวแบบนี้เลยครับ ผมเหนื่อย แม่ช่วยทำตัวเหมือนแม่คนอื่นเขาบ้างจะได้ปะ ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ ผมอยากมีชีวิตเป็นส่วนตัว ผมมีแฟนผมก็อยากอยู่กับแฟน2 ต่อ 2ผมมีเพื่อนผมก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างแต่นี่แม่เล่นตามติดผมเป็นเงาอยู่แบบเนี้ย ผมอึดอัดใจ
ใช่ นนท์อาจจะโตแล้ว แต่ว่าสำหรับแม่ นนท์ก็ยังเป็นเด็กอยู่เสมอ แม่ขอโทษนะ แม่คงจะรักนนท์มากเกินไป
มันก็ไม่ผิดหรอกครับแม่ ที่แม่จะรักผม แต่ผมก็อยากมีชีวิตเป็นส่วนตัวบ้าง เรื่องบางเรื่อง ที่บางที่ มันก็ไม่ใช่ว่าแม่จะตามไปได้ทุกที่ครับ อย่างเวลาที่ผมไปเที่ยวผับกับเพื่อนๆ ไปเฮฮาปาร์ตี้กินเหล้ากับเพื่อนๆ มันก็ไม่เหมาะสมที่แม่จะตามไปด้วย หวังว่า แม่คงจะเข้าใจนะครับ
แม่เข้าใจลูก ต่อไปนี้ แม่จะไม่ตามนนท์ไปไหนให้นนท์อึดอัดใจอีกแล้วนะลูกนะ ถ้านนท์หิวก็กินข้าวนะลูกนะ แม่เตรียมไว้ให้แล้ว
แม่ แม่ครับ
นนท์
แม่ไม่สบายหรือเปล่าครับ
แม่ไม่ได้เป็นไรหรอกลูก แม่แค่อยากจะงีบเฉยๆ มาแต่นนท์มีอะไรหรอ นี่ แต่งตัวแบบนี้จะไปเที่ยวนะสิ
ใช่แล้วครับ ผมกับฟางแล้วก็เพื่อนๆ พวกเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ
ดีแล้วลูก ใช้ชีวิตวัยรุ่นหนุ่มสาวให้มันเต็มที่ เรี่ยวแรงขายังดีอยู่ แต่เรื่องขับรถขับลาเนี่ยต้องระวังนะลูกนะ ใครจะแซงก็ให้เขาแซงไป เราไม่ต้องไปรีบตามเขาเข้าใจไหม
ครับ แม่หยุดพูดสักทีเถอะครับ แล้วแม่ก็รีบไปอาบน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อเนี่ย เราจะได้ไปทะเลด้วยกัน
นนท์หมายความว่าไงอะ นนท์จะให้แม่ไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ ผมฟางกันแล้วก็ไหม ทุกคนอยากให้แม่ไปเที่ยวด้วยกันครับ
จริงเหรอนนท์ แม่ไปด้วยได้จริงๆใช่ไหม
จริงสิครับ ก็ผมบอกแม่แล้วไงครับ ที่บางที่ที่มันเหมาะสมกับแม่ แม่ก็ไปกับผมได้ แต่ที่บางที่ที่มันไม่เหมาะสม ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อน มันก็ไม่เหมาะไงครับแม่ แม่เข้าใจใช่ไหมครับ
แม่คิดว่านนท์จะไม่ต้องการแม่แล้วซะอีก
แม่คือแม่ของผม ผมจะทิ้งแม่ได้ยังไงล่ะครับ <laughs> ไปอาบน้ำครับ
รอแป๊บนะลูก
ไปกันดีกว่าค่ะแม่ เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันระหว่างทางเนาะ แม่อยากกินอะไรบอกฟางได้เลยนะคะ
พวกเราเช่าห้องพักริมทะเลไว้ด้วยนะครับแม่
เดินแค่3 ก้าวก็ถึงชายหาดแล้วค่ะ
แล้วก็มีบาร์บีคิวแล้วก็อาหารทะเลที่แม่ชอบด้วยครับ
<laughs> ขอบใจมากนะลูก ขอบใจทุกคนด้วยนะ
เอ้างั้นรอเลยเราก็รีบไปกันดิไปไอ้นนท์รีบพาแม่ไปไปไป
ไป
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ได้ปิดประตูบ้านเลยลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปิดให้เดี๋ยวผมปิดให้ไปขึ้นรถก่อน
ทุกคนต้องการพื้นที่ส่วนตัวด้วยกันทั้งนั้น รู้จักเคารพความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกัน เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
5 4 3 2
นนท์คะ นนท์เอาแม่มาด้วยทำไมอ่ะ ทั้งควันบุหรี่ทั้งเสียงดัง เสียงเพลงก็ดังอะไร
นี่มึงสร้างคอนเทนต์เหรอเนี่ย
ใช่กลัวไม่มีเบื้องหลัง
แม่ของผมทั้งคน ผมจะคิด อะไรอะ
แม่คือแม่ แม่ได้ไงครับ
แม่คือแม่
เริ่มยืดตัวออกมา